ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ 6 กันนะคะ ก็คือในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมเดียวกัน ถ้าคอร์ดสองคอร์ดยาวเท่ากัน แล้วคอร์ดทั้งสองจะตัดวงกลมทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากัน และส่วนโค้งใหญ่ยาวเท่ากัน ก็คือเราต้องการพิสูจน์ว่า ส่วนโค้ง AB ยาวเท่ากับส่วนโค้ง CD และส่วนโค้ง ACB ยาวเท่ากับส่วนโค้ง CBD ค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เราจะลากรัศมีก็คือเราจะลาก AO OC OB แล้วก็ OD ก็จะลากส่วนของเส้นตรง OA OB OC และ OD ก็ลากนะคะ ค่ะ เมื่อได้แล้วใช่ไหมคะ เราจะได้ว่า OA OB OC OD จะยาวเท่ากันนะคะ เนื่องจากเป็นรัศมีเดียวกัน เป็นรัศมีของวงกลมเดียวกันค่ะ ซึ่งพอเราได้ใช่ไหมคะว่ามันเท่ากัน ดังนั้น เราจะได้ว่า AB และ CD ก็เท่ากันจากที่เรากำหนดให้ ดังนั้นเราจะได้ว่าสามเหลี่ยม AOB ก็คือสามเหลี่ยมนี้ แล้วก็สามเหลี่ยม COD ก็คือสามเหลี่ยมนี้ เท่ากันทุกประการแบบ ซึ่งมีความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านค่ะ ก็คือด้านเท่ากัน ก็จะได้ สามเหลี่ยม AOB เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม COD ซึ่งมีความสัมพันธ์แบบ ด้าน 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 ดังนั้น มุม AOB จะเท่ากับมุมของ COD เพราะว่า มุม AOB ใช่ไหมคะ เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้ง AB ก็คือส่วนโค้งนี้ แล้ว มุม COD ก็คือมุมนี้ เป็นมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้ง CD ก็เนื่องจาก มุม AOB เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง ที่รองรับด้วย ส่วนโค้ง AB แล้วก็และ มุม COD ก็เหมือนกัน เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วย ส่วนโค้ง CD ค่ะ ก็คือเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้ง CD ซึ่ง จากทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลาง กับความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้น เราก็จะได้ว่ามุม ส่วนโค้งของ AB เท่ากับส่วนโค้งของ CD และส่วนโค้งของ ACB ก็คือ ACB เท่ากับส่วนโค้ง CBD ก็คือ CBD ก็จะได้ว่า ดัง โดยทฤษฎีบท ที่เกี่ยวกับ ขนาดของมุม ที่จุดศูนย์กลาง กับความยาวส่วนโค้ง ที่รองรับมุมนั้น จะได้ว่า ส่วนโค้ง M ส่วนโค้ง AB เท่ากับส่วนโค้ง CD และ ส่วนโค้ง ACB เท่ากับส่วนโค้ง CBD ค่ะ ก็สำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ 6 ก็จบลงไปแล้วนะคะ